พุทธศาสนิกชนนะคะร่วมกันทำบุญตักบาตรค่ะเนื่องในวันพระใหญ่วันวิสาขบูชานะคะพาคุณผู้ชมไปที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารพุทธศาสนิกชนจำนวนมากสวมใส่ชุดสีขาวร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโดยมีเจ้าอาวาสวัดสระเกศเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เริ่มพิธีที่ลานโพลังกาหน้าต้นโพลังกาที่มีอายุกว่า 215 ปีเปรียบเสมือนการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยแท้และซึมซับพระธรรมคำสอนเพื่อให้เกิดสันติสุขภายในใจสงบร่มเย็นประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยรับศีลและเริ่มการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 99 รูปโดยในช่วงเย็นวันนี้คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมการเวียนเทียนบนภูเขาทองเพราะเสริมสิริมงคลและชมบรรยากาศบนภูเขาทองในยามค่ำคืนด้วย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ